สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Military อีกเช่นเคยนะครับ และเรื่องราวที่สำคัญที่แอดมินจะมาพูดถึงในวันนี้ นั่นก็คือเกิดอะไรขึ้นกับกองทัพเบอร์สองของโลกนะครับ หลังจากที่มีข่าวมาว่าในขณะนี้กองทัพของรัสเซียนั้นกำลังนะครับจะได้ใช้ศักยภาพนะครับดาวเทียมของอิหร่าน นอกจากนี้นะครับพวกเขาก็กำลังพิจารณานะครับการยืมกำลังจากเกาหลีเหนือเป็นจำนวนทั้งสิ้นนะครับ หนึ่งแสน นาย ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะส่งผลอย่างไรในสมรภูมิระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับ เดี๋ยวในวันนี้แอดมินขอเชิญชวนทุกท่านไปติดตามรับชมในรายงานพิเศษของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับเมื่อวันนี้สำนักข่าวต่างประเทศนั้นก็ได้รายงานว่าทางการของอิหร่านนั้นได้อนุญาตให้รัสเซียนะครับสามารถใช้ดาวเทียมดวงใหม่ของตนได้ ทั้งนี้นะครับก็เพื่อเป็นการสอดแนมและรวบรวมข่าวกรองเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของทหารยูเครนนะครับ ซึ่งดาวเทียมที่ว่านี้นะครับคุณผู้ชมมันก็มีชื่อว่าดาวเทียมไคยัมมันได้เปิดตัวเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานี่เองครับ และทางกองทัพอิหร่านนั้นก็ได้ออกมาระบุว่าดาวเทียมดวงนี้นะครับจะช่วยปรับปรุงความสามารถนะครับของกองทัพอิหร่านและกองทัพของรัสเซียนะครับในด้านการสอดแนมในด้านข่าวกรองต่างๆนะครับรวบรวมข่าวกรองต่างๆในสนามรบไม่ว่าจะเป็นที่ตะวันออกกลางและในสนามรบของรัสเซียและยูเครนนะครับและสิ่งนี้เองนะครับก็ถือได้ว่าเป็นภัยคุกคามชนิดใหม่สำหรับกองทัพยูเครนและกองทัพของตะวันตกครับโดยดาวเทียมดวงนี้มันได้ติดตั้งกล้องความละเอียดสูงซึ่งสามารถนำมาใช้ติดตามกองกำลังของยูเครนและสามารถกำหนดพิกัดเป้าหมายต่างๆนะครับทางการทหารให้กับขีปนาวุธของรัสเซียได้ครับนี่ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนะครับความสามารถที่กองทัพของรัสเซียนั้นกำลังจะได้รับและทางกองทัพของยูเครนนั้นก็คงจะต้องนะครับระวังไอ้เจ้าดาวเทียมดวงนี้เอาไว้ให้มากเลยทีเดียวครับเพราะว่าการทำสงครามต่างๆนั้นตาของศัตรูนั้นถือได้ว่ามีความสำคัญเป็นอย่างมากซึ่งตาของศัตรูนั้นแอดมินก็หมายถึงพวกเรดาร์ต่างๆนะครับและดาวเทียมสอดแนมนี้ก็จะมีผลอย่างมากในสนามรบครับการมองโลกนะครับผ่านทางอวกาศนั้นก็ถือได้ว่าเป็นสุดยอดของการทำสงครามนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าทุกวันนี้การถ่ายภาพนะครับแผนที่ต่างๆจากดาวเทียมนั้นมันมีความชัดแจ๋วมากดังนั้นนะครับการได้เห็นภาพรวมของสนามรบและการสามารถติดตามนะครับกองกำลังของศัตรูนั้นว่าจะเคลื่อนที่ไปยังทางไหนก็จะมีผลเป็นอย่างมากต่อการวางแผนการรบต่างๆซึ่งนี่ก็นับได้ว่านะเป็นอันตรายอย่างมากต่อกองทัพยูเครนครับ ทั้งนี้นะครับคุณผู้ชมผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทหารนั้นก็ได้ออกมาให้ความเห็นว่ากองทัพของรัสเซียจะใช้ดาวเทียมดวงนี้นะครับสอดแนมฐานยูเครนรอบๆเมืองเคอร์ซอนนั่นเองครับนอกจากนี้ยังจะใช้ดาวเทียมชนิดนี้ค้นหาระบบจรวดหลายลำกล้องความคล่องตัวสูงแบบไฮมาร์นะครับเพราะว่าไอ้เจ้าระบบจรวดหลายลำกล้องชนิดนี้นั้นมันก็ได้สร้างปัญหาให้กับกองทัพรัสเซียไม่ว่าจะเป็นการยิงโจมตีนะครับฐานที่มั่นต่างๆของทางทหารรัสเซียและการยิงทำลายสะพานต่างๆของรัสเซียครับอย่างไรก็ตามนะครับเราก็คงต้องติดตามข่าวสารกันต่อไปว่าทางกองทัพรัสเซียนั้นจะสามารถใช้ประสิทธิภาพจากดาวเทียมดวงนี้ได้มากแค่ไหนครับ ส่วนข่าวต่อมานะครับคุณผู้ชมอันนี้มันก็ได้ออกมาเมื่อ สองสาม วันที่แล้วนะครับนั่นก็คือสถานีโทรทัศน์แห่งชาติของรัสเซียนั้นก็ได้เปิดเผยว่ารัฐบาลของเกาหลีเหนือนะครับได้เสนอที่จะส่งทหารอาสาจำนวนกว่า หนึ่งแสน นายเข้าร่วมปฏิบัติการทางทหารของรัสเซียในยูเครนครับอย่างไรก็ตามนะครับข้อเสนอนี้ยังไม่มีการพิสูจน์ทราบอย่างเป็นทางการว่าจริงหรือไม่นะครับแต่ว่าผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทหารของมอสโกนั้นก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าพวกเขานั้นไม่ควรที่จะเก้อเขินนะครับที่จะยอมรับน้ำใจจากคิมจองอึนนั่นเองซึ่งทางนี้แอดมินก็มองว่ามันออกมาได้หลายหน้าเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นการขาดแคลนทหารนะครับที่จะเข้าไปทำสงครามกับยูเครนนะครับหรืออีกในหนึ่งนั้นมันก็อาจจะเป็นความร่วมมือทางการทหารระหว่างรัสเซียและเกาหลีเหนือแต่สิ่งนี้นะครับมันก็ได้สร้างความสงสัยว่าทั้งนี้กองกำลังของรัสเซียนั้นพวกเขากำลังขาดแคลนกำลังพลหรือไม่หรือว่าทางกองทัพรัสเซียนั้นกำลังวางแผนโจมตียูเครนครั้งใหญ่ซึ่งเหตุการณ์ต่างๆนั้นก็ยากที่จะคาดเดาเราก็คงต้องติดตามสถานการณ์การรบกันต่อไปอย่างใกล้ชิดนะครับซึ่งทั้งสองเรื่องที่แอดมินได้กล่าวมานี้นะครับคุณผู้ชมมันก็เป็นที่น่าเห็นใจกับกองทัพยูเครนนะครับเพราะว่าลำพังการรบกับรัสเซียนั้นก็มีความยากลำบากอยู่แล้วเพราะว่าพวกเขานั้นต้องรบกับทั้งกองกำลังของรัสเซียกองกำลังท้องถิ่นกองกำลังของเชเชนและกองกำลังต่างๆที่มาจากเบลารุสครับและถ้าหากว่ากองทัพของรัสเซียนั้นได้รับการเสริมกำลังจากทหารเกาหลีเหนือนี่ก็อาจจะเป็นงานหนักของกองทัพยูเครนครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมในความคิดเห็นส่วนตัวของแอดมินนั้นแอดมินก็ยังเชื่อมั่นในหัวใจของนักรบชาวยูเครนนะครับว่าพวกเขานั้นจะมีแรงฮึดนะครับในการปกป้องอธิปไตยและอนาคตลูกหลานของตนเองซึ่งสิ่งนี้นะครับถือได้ว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ชาวยูเครนนั้นหวงแหนและต้องการครับต่อสู้เพื่อมันแม้ว่าจะต้องแลกด้วยเลือดเนื้อหรือว่าชีวิตของพวกเขาก็ตามครับ เอาละครับคุณผู้ชมในช่วงท้ายคลิปนี้แอดมินจะขอสรุปนะครับการสู้รบโดยรวมของวันที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ระหว่างการรบกันของกองทัพรัสเซียและกองทัพของยูเครนครับและสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงมากที่สุดนะครับก็คือการสู้รบกันในบริเวณพื้นที่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ซาปอริเซียของยูเครนครับซึ่งทั้งสองฝ่ายนั้นก็ได้ออกมาอ้างว่าแต่ละฝ่ายนั้นได้สร้างความเสียหายให้โรงไฟฟ้าครับส่วนการรั่วไหลของสารกัมมันตภาพรังสีนั้นก็ถือได้ว่าน่าเป็นห่วงเพราะว่าการสู้รบกันต่างๆนั้นก็ได้มีการยิงทั้งปืนใหญ่และขีปนาวุธต่างๆเข้าถล่มกันครับซึ่งสิ่งนี้ก็ถือได้ว่าเป็นอันตรายอย่างมากกับประชาชนผู้บริสุทธิ์และประเทศรอบข้างนะครับถ้าเกิดว่ามันเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้น ทั้งนี้นะครับผู้ดำเนินการด้านนิวเคลียร์ของยูเครนนั้นก็ได้ออกมายืนยันว่าโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ซาปอริเซียได้รับความเสียหายอย่างร้ายแรงและเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์เครื่องหนึ่งนั้นก็จำเป็นต้องปิดตัวลงอย่างไรก็ตามแอดมินนั้นก็ขอภาวนาให้รังสีต่างๆนั้นจะไม่ได้รั่วไหลออกมาเพราะถ้าหากว่ามันได้รั่วไหลออกมาแล้วก็ยากจะควบคุมครับในสถานการณ์ที่เกิดสงครามแบบนี้ก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่อันตรายมากๆสำหรับประชากรโลกนะครับไม่ใช่เฉพาะของยูเครนและรัสเซียครับสิ่งเหล่านี้ก็น่าเป็นห่วงและน่าติดตามครับ ต่อมานะครับคุณผู้ชมเรามาดูแนวรบที่สำคัญในภาคตะวันออกของยูเครนนั่นก็คือสมรภูมิที่ดอนบัสครับทั้งนี้กองทัพของรัสเซียนั้นก็ได้เริ่มเปิดปฏิบัติการโจมตีสองเมืองสำคัญสุดท้ายของกองทัพยูเครนนะครับนั่นก็คือเมืองบักบุตและเมืองอัฟดิฟกานั่นเองครับโดยทางกองทัพของรัสเซียนั้นได้โหมโจมตีกองกำลังของยูเครนอย่างหนักโดยการใช้กองกำลังยานเกราะทหารราบผสมกับกองกำลังพิเศษนะครับเข้าทำการโจมตีกองทัพของยูเครนนอกจากนี้พวกเขายังมีอาวุธระยะไกลนะครับคอยสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นปืนใหญ่สนามระบบจรวดหลายลำกล้องและอากาศยานต่างๆครับ ส่วนทางกองทัพของยูเครนนั้นพวกเขาก็สามารถตั้งรับได้อย่างเหนียวแน่นและต่อสู้กับกองทัพรัสเซียด้วยทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเขามีครับและถึงแม้ว่าทางกองทัพยูเครนนั้นจะมีทั้งกำลังพลและอาวุธที่เป็นรองกองทัพรัสเซียอยู่มากแต่ก็ต้องนับถือน้ำใจนะครับในความห้าวหาญของชายหญิงชาวยูเครนครับที่ได้ร่วมมือกันต่อสู้ในยามที่บ้านเมืองนั้นต้องการความเสียสละจากประชาชนชาวยูเครนครับสิ่งเหล่านี้ก็ถือได้ว่าเป็นความห้าวหาญความภาคภูมิใจและเป็นความสง่างามของชาวยูเครนนะครับซึ่งสุดท้ายนี้แอดมินก็เชื่อว่าพวกเขานั้นจะสามารถนะครับปกป้องประเทศยูเครนจากการรุกรานของรัสเซียได้อย่างแน่นอนครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปที่เราได้นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้คิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับก่อนจากกันแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคยแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ